สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ มีแนวทางจากปู่ขุนล่ะครับ ปู่ขุนได้ส่งตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะครับเป็นชุดเต็มของปู่ขุนครับ ชุดเต็มปู่ขุนรัฐบาลเด้อครับเด้อครับ เป็นรัฐบาลครับ งวดที่แล้วชุดเต็มของปู่ขุนครับเข่าครับ เข่า งามๆเลยล่ะครับสำหรับเลขปู่ขุนครับหลายตัวก็จริงครับครับครับ พยายามจับเบิ้งนะครับเด้อจับเอาครับมักตัวใด จัดไปเลยครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับเพิ่นก็มาในทางนี้เนาะครับเนาะสำหรับสุดเต็มของเพิ่นครับ ก็มีตัวเอาตัว คัดออกอยู่แหละครับของเพิ่นครับสำหรับอันเป็นสุดเต็มนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางครับตัวเลขงามๆจากปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับนี่เป็นรัฐบาลชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดล่ะครับ ครับ งวดวันที่สิบหก สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มากอะหลายตัวก็จริงครับ แต่ว่าก็เขาของเพิ่นครับ ผู้ให้มากก็เป็นหลักอยู่เนาะครับเนาะครับ หลักก็มีหลักหกครับเพิ่นให้มาหลักหกหลักเก้า หลักสอง หลักห้าหลักแปด หลักหนึ่งครับ สำหรับเพิ่นจับเป็นหลักมานะครับเนาะหลักหกเพิ่นให้มาหกเก้าหกสองหกห้าหกแปดก็เข้าหกหนึ่งแหละครับ เข้าเต็มๆนะครับเนาะนะครับหกหนึ่งของเพิ่นครับ ครับ หกสี่ครับสำหรับหลักเก้าเก้าสอง เก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่ครับ เจ็ดเก้าบ่มีเนาะครับเนาะ ครับสำหรับหลักเก้าของเพิ่น หลักห้าก็หลุดไปครับ หลักห้าก็หลุด หลักสองครับหลักสองสองสองห้าสองแปด สองหนึ่งสองสี่ก็หลุดครับหลักห้า ห้าแปดห้าหนึ่ง ห้าสี่ก็หลุดหลักแปดแปดหนึ่งแปดสี่หลุด ครับหลักหนึ่งกับสี่หนึ่งตัวเดียวครับ ก็เป็นหลักเป็นหลักนี่นะครับเนาะครับสำหรับตัวกลมเพิ่นก็มีครับเพิ่นก็กลมมาให้อันนี้เขาตัวรองนะครับเด้อครับทางช่อง ทางช่องก็บ่ได้ขีดเอาเด้อครับนี่ครับก็ไปเบิ่งในสุดเต็มก็ได้สุดเต็มของปูครับ ครับเลขวิ่งของเพิ่นก็งามครับเขาเลขวิ่งเนาะครับเนาะวิ่งเก้าครับ หลักเก้าของเพิ่นจับบ่ถึงครับ ครับ แปดเก้าเก้าแปดครับ เก้าห้าครับเพิ่นจับหลุดเนาะครับเนาะสำหรับหลักเก้ามาครับ หลุดเก้าของเพิ่น ก็สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นกับ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่งครับ มาดีครับสำหรับเลข เลขชุดเต็มรัฐบาลของปู่ขุนนะครับมาดีครับให้พยายามจับเอาด้วยครับเด้อครับเน้นย้ำครับ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ เพิ่นได้ฮอดมือเสียงยาแล้วนะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลงให้เบิ่งแล้วครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อ อันนี้เป็นชุดเต็มครับรัฐบาลชุดเต็มนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักนะครับผู้คัดกับผ่านไปครับ เบิ่งไปแล้วกันเนาะครับเนาะครับสำหรับชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ งวดวันที่ สิบ งวดวันที่หนึ่งนี่แหละครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ครับอันนี้สุดเต็มนะครับเนาะสุดเต็มงามของปู่ขุนมางามอยู่ครับ ครับอันนี้เป็น ชุด เต็ม รัฐบาลชุดเต็มแหละครับของปู่ขุนนะครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ รัฐบาล ครับ ชุดเต็ม ครับรัฐบาลชุดเต็ม งวดวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภา กพละครับ หก เจ็ดนะครับเนาะครับ วันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มาสุดเต็มแบบเก่าล่ะครับเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ให้มากครับ ชุดเต็มปู่ขุนให้มาก็ ห้าล่ะครับหลักหาก่อนครับเนาะเอาหลักหาไปก่อน ห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าหกห้าสาม ห้าสาม ห้าศูนย์ อันนี้เป็นชุดหาเลยครับเด้อ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเนาะครับ แล้วก็มีหลักสองนะครับ หลักสองนะครับเนาะครับ หลักสอง หลักสองสองเก้า สองเก้าครับ สองหก สองสาม สองศูนย์ สองเจ็ด อันนี้เป็นหลักสองนะครับเด้อครับ หลักเก้าที่นี่ครับหลักเก้า หลักเก้าก็มี เก้าหก เก้าหก ครับหลักเก้านะครับเด้อ เก้าสาม เก้าสามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าเจ็ด ครับอันนี้เป็นหลักเก้าของเพิ่น เก้าหกนะครับนี่เก้าหกเก้าหก หลักหกที่นี่มาถึงหลักหก ก็มีหกสาม หกสาม หกศูนย์ หกศูนย์ครับ แล้วก็หกเจ็ด อันนี้เป็นหลักหกครับ หลักสามที่นี่ครับมาสาม สามศูนย์ สามเจ็ด อันนี้เป็นชุดเต็มของปู่ขุนครับ หลายคือว่าล่ะครับ แต่ว่าก็พยายามจับเอาครับจับของเพิ่นเอาครับ แม่นอยู่ครับศูนย์เจ็ดตัวเดียวตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายศูนย์เจ็ดนะครับเนาะครับ สำหรับศูนย์เจ็ด อันนี้เป็นหลักของเพิ่นนะครับเด้อครับสุดหลักของเพิ่นสุดเต็มของเพิ่น ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดตัวสุดท้ายครับ งามๆครับ นี่เป็นสูตร พิเศษของปู่ขุนแหละครับสูตรพิเศษของปู่ขุนแหละครับ งามๆครับ แล้วก็เลขวิ่ง วิ่งปู่ขุนเด้อครับเด้อบาทนี่มาวิ่งกัน วิ่งลูดครับ วิ่งลูดเพิ่นให้ไปที่ วิ่งลูดเพิ่นให้ไปที่ศูนย์กับเจ็ดครับ ศูนย์กับเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ศูนย์และเจ็ดครับ สำหรับเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับ สามตัวนะครับเด้อสามตัว สามตัวมีอยู่สามหางครับ มีมีอยู่สามหาง ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ครับ ห้าศูนย์เจ็ดครับ เจ็ด สอง ศูนย์ ครับผู้ใดได้เบิ่งแล้วเอาไปจับเล่าก็ได้นะครับเด้อนี่ครับ คือเลขเล่าอยู่ผมว่านะ ไปจับเล่าก็ได้ เจ็ด ห้า ศูนย์อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับผู้ใดมักไปล่างเล่าก็ไปทางเล่าด้วยครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อ ปู่ขุนชุดเต็มครับ เป็นรัฐบาลนะครับเด้อรัฐบาลชุดเต็ม งวดวันที่หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งแล้วครับเนาะครับ แนวทางนี้ครับสำหรับเลขปู่ขุน ปู่ขุนปู่ขุนพารวยล่ะครับใส่โลโก้เป็นครับ อันนี้ปู่ขุนนะครับเด้อครับใส่ชื่อเพิ่นก่อน ปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ งามๆนะครับเนาะสำหรับตัวเลข ครับมาเบิ่งตัวกลมเพิ่นบัดนี้ครับกลมมาตัวไหนบ้าง ครับกลม มีกลมมีอยู่สามสามกลมครับเจ็ดศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะศูนย์เจ็ดกลมงามๆครับ ห้าศูนย์กลม สองศูนย์กลม กลมสองศูนย์ เก้าศูนย์ล่อง หกศูนย์ล่องครับ หกศูนย์ล่องเก้าศูนย์ล่องหกศูนย์ล่องกลมสามกลมเนาะครับเนาะ มีอยู่กลมสามกลมครับ มีอยู่กลมสามกลม ครับตัวรูดเพิ่น มีอยู่กลมสามกลม ครับนี่แหละครับ ครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับ งามๆเด้อครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ้งสำหรับผู้มักครับ ผู้ขัดกับพานครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับพิจารณาเบิ้งครับ หลายกะจริงครับจับเอาตัวกลมก็ได้ครับครับจับเอาหน่อยๆงามๆครับสำหรับชุดเต็ม ปู่ขุนครับ ผู้ขุนกลมมากอะหาศูนย์สองศูนย์ล่ะครับหลักสอง หลักศูนย์กับศูนย์เจ็ดล่ะครับมันมักศูนย์คือเก่าตัวนี้ครับเนาะครับเนาะครับ วิ่งรูดเพิ่นก็ให้ศูนย์กับเจ็ดนะครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ รัฐบาลเด้อครับเด้อหาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็ได้เห็นเนาะครับเนาะครับ ครับ พอกันไหมนะครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกับศิริลาพี่และน้องนะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับลำลำรวยรวย เฮงเฮงปังปังครับ เล่ามือแรกนี่แหละครับครับ โชคดีสำบายนะครับเด้อครับสวัสดีครับ